ปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งช่านชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดจะมาระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสภัภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งส็สองต้นทา สานีสุนัยตัวรกสุวลาณทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถไปที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายา สถานีบางบอนดเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหัง็นอเ่าุยิ่งว่าในการเดินทางรั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทานอีขอขอบคุณค่ะ